อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ
อันนี้เป็นตัว
นี่ตัวอย่างงาน
ตัวอย่างเทปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะคะเราสามารถมีได้หมดเลยตรงนี้
ใช่เราทำได้หมด เออ ไม่ยากเลย
อ่า
สี basic นะ คุณเธอ เริ่มต้น ห้าสิบ ม้วน เธอ ห้าสิบ ม้วน
ไปถึงร้อยเธอก็เธอก็มีเทปพิมพ์ลายได้แล้วนะ
อันนี้ อ่ะก็คือไซส์สีเขียวที่ที่ลูกค้าเห็นหน้าไลฟ์เรานะสีน้ำเงินอันเนี้ย
อ่า ค่ะ
คือเป็นไซส์ที่นิยมใช้เพราะว่าทำไมคะ เอาไปปิดกล่องค่ะ คือคุณตีแบรนด์แม้กระทั่งว่าเทปพิมพ์ลายอะยุคนี้มันยุคของการแบบเพิ่ม
อือหือ
value
อย่างลูกค้าที่ที่เคยเจอเหมือนกัน เขาอยาก take away กลับบ้านก็คืออยากจะมีลายนิดนึงก็แปะเทปใสอะไรอย่างนี้
อืม อ้าว แล้วนัตตี้ทำไง
แต่ก็แอบเพิ่ม value ไปแบบว่าพิมพ์ลายได้ด้วยนะ อะไรอย่างนี้
แบบบางทีโลโก้มันเลือนมันลางบนกล่องเนาะ แล้วแบบ
ใช
เอ๊ะ ฉันเห็นร่องรอยของเทปที่มันติดอยู่บนกล่องอะแบรนด์นี้แบรนด์อะไรนะฉันสั่งมา
่ <laughs> เธอชื่ออะไร
อ่ะ มันก็เป็นการแบบ
ใช่ค่ะ
ตีพิมพ์ contact เข้าไปได้เนาะ